ขอความสุขสวัสดีความเจริญในสิ้นในคาในการกระทําของเราทั้งหลายขอให้พี่น้องทั้งหลายจงอยู่ในอาการสงบโดยไม่ต้องพนมมือลูกหลานทั้งหลายก็นั่งใต่ลมเงาแมกไม้ฝังเสียงนกเสียงกาไปบ้างวันนี้เป็นวันที่สําคัญมากของพวกเราเป็นวันที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่บรรพบุรุษ จะมาเยี่ยมเราตามตำนานนันถือว่าเป็นวันสำคัญมากในรอบปีจะเรียกว่าวันกระตันยูจะเรียกว่าวันพ่อวันแม่จะเรียกว่าวันปู่ย่าตายายจะเรียกว่าวันแห่งคุณงามความดีทั้งหลายก็ได้ในวันเช่นนี้สองฝากฝั่งแม่น้ำโขง ลงไปจนถึงลุ่มน้ำตาปีทางปักใต้บ้านเราโน้นก็มีประเพณีนี้แหละที่ถือได้ว่าเป็นวัฒธนธรรมของผู้ที่เจริญแล้วคือประเพณีทำบุญอุทิศให้แก่ญาติแก่บรรพบุพรุษผู้ล่วงหลับไปภาคอีสานเรียกว่าบุญข้าวประดับดินภาคกลาง เรียกว่าสาระบุญกยาศาสตร์ทางภาคเหนือเรียกว่ากินตัวเข้าสางถ้าเป็นทางปักใต้เรียกว่าบุญปู่ย่าตายายทางปักใต้นี้เข้มข้นมากสายเลือดแห่งความกตัญญูถ้าพี่น้องมีโอกาสลงไปทางปักใต้จะเห็นได้ว่าวันนี้เริ่ม พอจะเข้าโสู่สิ้นเดือนเก้าสู่เดือนสิบทั้งเดือนเขาไม่ได้ทํากันวันเดียวเขาทําทั้งเดือนแต่วันแรกนี้เข้มข้นมากเข้มข้อนอย่างไรชาวบ้านจะไปวัดตั้งแต่ยังไม่สว่างเลยเพราะว่าวันนี้จะจะทำทุกอย่างเพื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายจะรับศีลก็จะรับเพื่อปู่ย่าตายาย จะฟังเทศก็จะฟังด้วยดีเพื่อปู่ย่าตายายจะให้ทานก็จะให้อย่างดีเพื่อปู่ย่าตายายพ่อแม่จะจำศีลก็จะจำศีลอย่างดีวันนี้ตั้งใจ,จเจริญสมาธิเพื่อเป็นของฝากของขวัญของต้อนแก่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย วันนี้เป็นวันที่เราจะมารับเหมือนกับคนที่เราคิดถึงมากจากเราไปไกลนานแสนจะนานวันนี้พ่อแม่จะมาเยี่ยมปู่ย่าตายายจะมาเยี่ยมลูกหลานลูกหลานเตรียมมารับตั้งแต่เช้ามืดเลยก่อนที่จะมารับนั้นสองสามวันก่อนหน้านี้อะไรที่พ่อแม่เคยชอบอะไรที่ ปู่ย่าตายายเคยกินผู้ภาษาอีสานว่าของแทบของที่พอแม่ปู่ย่าตายายมักอยากอยู่อยากกินเฝ้าไปหาเวลานี้เป็นเวลาดีที่สดุดอะไรก็หาง่ายงานก็ว่างข้าวปลาอาหารกำลังงามเต็มทุ่ง ส้มโศกลูกไม้กบเขียดปูปลาอะไรมันหาง่ายมาต้อนมาโฮมเป็นยามที่จะคิดถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายในขณะเดียวกันเวลานี้ข้าสงฆ์องค์เจ้าก็มาต้อนมาโฮมท่านไม่หนีไปไหนท่านอยู่ที่วัดวัดใดมีเท่าไหร่ก็มีอยู่เท่านั้นไม่เหมือนหน้าแรงลุ่มๆดอน,ดน พระท่านไปที่โน่นพระท่านไปที่นี่แต่หน้านี้เป็นหน้าที่สมบูรณ์ประจวบเหมาะจะทำบุญทำทานก็ทำได้เต็มที่อาหารก็หาง่ายพวกปฏิคาหกคือผู้รับทานก็อยู่กักบวัดกับวาเต็มที่ในช่วงนี้เองการทำบุญช่วงนี้จึงเป็นการทำบุญที่ประจวบเหมาะทุกอย่างเราก็เลยได้เตรียมไว้ เขาจะจัดอาหารเตรียมไว้สี่ส่วนทำให้สุดฝีมือส่วนหนึ่งกินเองแซ่บเห็ดแซ่บกินจักมือหนึ่งอีกส่วนที่สองแบ่งพี่แบ่งน้องญาติสนิทมิตรสหายกินนําแซ่บคือญาติที่ยังไม่ตาย ส่วนที่สามทำเป็นห,อหอ่อๆเหมือนที่เราทําห่อหวานห่อขควาของต้อนของฝากของแซบของนัวแก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ทําเป็นห่อๆหอไว้ส่วนที่สี่ก็เอามาถวายพระกินนําแ่บๆเือกันสี่ส่วน เรียกว่าเป็นการกระทำบุญที่สุดเวียงเลยส่วนแรกนั้นก็กินเองส่วนสองแบ่งพี่แบ่งน้องส่วนสามให้แก่เปตเปตตรียกให้อุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงหลับล้มหายตายไปแล้วอีกส่วนที่สี่ก็ให้แก่สมณะพาง ได้ประโยชน์หมดเลยเราก็ได้กินอิ่มคิดถึงแม่มากพูดเท่าไรก็ไม่หายเอาแต่ร้องไห้ก็ต้องให้ทำสมาธิให้ทำลมหายใจตีๆสามเมเนหนึ่งแกเป็นกมํมพานะพ่อแก่ตายเลือแต่แม่แกอยากจะสึกแต่จะมาบังคับให้เขาไปอยู่ข้างในทำสมาธิก็าทำไปเมื่อคืนแกบอกว่า มันมันไม่อยากนอนมันดีใจแต่มันก็กลัวขนลุกอยู่ตลอดเหมือนอะไรมาลูบที่ฝาได้ยินอยู่บ,บ่อยๆฝานะั้นมันเป็นมันเป็นฝาไม่ไผ่อย่างเนี้ยกุฏิน้อยเมืองอุบลพอมันลูบทีก็ขนลุกขนลุกก็ดูลมหายใจดังที่อาจารย์บอกมันก็หายแล้วก็มันลูบลูกเองอาดมานั้นดีใจเห็นเนน้อยทำความเพียรเนี้ย เทวดาทั้งหลายก็คงจะชื่นใจพวกเทวดาเขากล่าวเขาชื่นชมเมื่อเห็นพระสงฆ์เห็นเมญน้อยเห็นพระนงหนมนั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ในป่าเขาจะพูดว่านิพุตานุนัสามาตานิพุตานุนัสาปิตาเด็กน้อยอย่างนี้คนเช่นนี้เป็นลูกไข่พ่อแม่คงเย็นใจ เป็นลูกชายพ่อคงเย็นใจแม่คงดีใจเมื่อลูกเป็นเช่นนี้นิพพุตานุนาสาสิตานิพพุตานุนาสามาตาพ่อแม่คงจะอบอุ่นใจคงจะเย็นใจเมื่อเห็นเช่นนี้เป็นคำสรรเสริญของเทวดาท่านทั้งหลายลองคิดดเูเถอะผู้ที่กระทำคุณงามความดีนั้นเทวดาก็ดี ผมก็ดีย่อมสรรเสริญอยากจะมีลูกเช่นนี้อยากจะมีหลานเช่นนี้ตรงกันข้ามถ้าลูกเราไปมัวสมเลเทเมาดูดดมกาวกินเหล้าเมายาตีหัวหมาด่าแม่เจ็ดผิดบ้านผ่านเมืองเขาคงจะพูดว่านิรยานุนาสาปิตานิรยานุนาสามาตาเป็นลูกใคร พ่อก็คงเหมือนตกนรกเป็นลูกสาวลูกชายใครพ่อแม่ก็เหมือนตกนรกหนอลูกเช่นนี้ในขณะอย่างนี้หละอาตมามีความรู้สึกว่าวันนี้เราทั้งหลายมาทำบุญนั้นให้ตั้งใจทำให้ดีๆเราจะทำเพื่อเป็นของขวัญแก่ปู่ย่าตายายทำเพื่อผู้ที่ล่วงลับไป ว่ากันว่าในโลหะกุมพีนั้นผู้ที่เป็นเปรตเป็นญาติเราประมาณหกหมื่นปีที่ยังเกี่ยวดองข้องยากกันหกหมื่นปีพอจำได้หลังจากหกหมื่นปีไปแล้วก็เลือนหายไปเจืดอจางไปช่วระยะหกหมื่ปีนี้จะขึ้นมาคอยหาลูกหาหลานมารอคอยส่วนบนุญสัตถิงวัฏสะสหัสสานิปริปุเรนติ สัพพโซนีไรเกสัตถิแปลว่าหกสิบสหัสสานิพันหกสิบพันปริปุเรนติหกสิบพันปีเต็มปริปริปุเรนติแปลว่าเต็มหกสิบพันปีเต็มหกสิบพันนั่นก็คือหกหมื่นนั่นเองหกหมื่นปีเต็มเฟรดเหล่านี้จะมาขอส่วนปุนส่วนพวกที่เป็นเทวดาญาติของเรา จะมาชื่นชมวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายได้คิดว่าการที่เปรจะมาเกาะข้างฝามาลูบมาเรียกหาข้างฝานั้นอาจะมาอยากจะฝากท่านทั้งหลายว่ามันยังไกลเกินไปอยู่ข้างฝาขอให้ท่านมีความรู้สึกสำนึกเหมือนมากระชิปอยู่ข้างหูอยู่ข้างฝามันไกลเกินเหมือนพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ตายแล้ว มากระชิบจูในหูพอภาษาบานเฮาว่ามาซีมลูกเอ้ยหลานเอ้ยพาก,กันไปฮหดบุญเ้อลูกเลยนันก็จะพูดอย่างนี้กระชิบอย่างนี้ว่าลูกเอ้ยหลานเอ้ยอยู่ข้างหูอย่าทําชั่วนะลูกนะไม่ใช่ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายมีเพียงชาติเดียวพาก,กันทําดีๆนะลูกนะทําบุญให้ดีๆจาศีลให้ดีๆ ฟังเทศให้ดีๆเจริญจะมาที่ให้ดีๆอดทนให้มากๆเป็นของฝากเป็นของต้อนปู่ย่าตายายมาเยี่ยมไม่อยากได้อะไรจากลูกไม่อยากได้ข้าวของเงินทองอยากได้ความดีของลูกอยากเห็นลูกเห็นเต้าทําความดีอยากเห็นลูกเห็นเต้าคิดดีพูดดีทดําดีนั่นจะเป็นของฝากที่ดีที่สุด พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเศษโโหปุตตานมัสโวบุตรเราใดเชื่อฟังพ่อแม่บุตรเหล่านั้นประเสริฐที่สุดในโลกเราเชื่อฟังพ่อแม่หรือไม่พ่อแม่เคยบอกเราหรือว่าลูกเอ๋ยเจ้าโตมาแล้วเหินห่างจากวัดจากบาให้เจ้าทำบาปด้วยกายวาจาใจฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโลภมาก เอารัดเอาเปรียบคนอื่นมากๆนะลูกนะมีบ้างหรือไม่พ่อแม่สั่งสอนเราพ่อแม่สั่งสอนให้เราเชื่อฟังลูกเอ๋ยอย่าทิดบ้านผ่านเมืองเด้อลูกเด้อให้อยู่ในศีลในธรรมเชื่อฟังคำพ่อแม่ตั้งอกตั้งใจแต่ทำแต่สิ่งที่ดีที่งามให้พ่อแม่ชื่นอกชื่นใจอย่าเอาความชั่วมาเผาพ่อเผาแม่เผาจิตเผาใจให้พ่อให้แม่นะลูกนะ พ่อแม่มีแต่สอนอย่างนี้สั่งอย่างนี้ลูกเราใดเชื่อฟังกระทําตามพระพุทธเจ้าวาเสโถปุตตานมัตตโวบุตรเราใดเชื่อฟังบุตรเหล่านั้นประเสริฐกว่าบุตรทั้งหลายในโลกพ่อแม่เราอาจจะอยู่บ้านฝาแทบตองอาจจะบ้านมุงหญ้าลูกอาจจะนอนบังกะโล พ่อแม่อาจจะเดินด้วยตีนปเปล่าๆไม่เคยใส่เกิบใส่รองเท้าลูกอาจจะนั่งรถปิกอัพติดแอร์นั่งรถมอเตอร์ไซค์มั่งมีกว่าพ่อกว่าแม่แต่พระพุทธเจ้าไม่ยกย่องมาเป็นลูกประเสริฐแม้จะรวยล้นฟ้าพ่อแม่จะยากจนท่านยกย่องลูกที่เชื่อฟังไม่แน่ลูกที่ร่ำรวยอาจจะเคยพูดจาให้พ่อแม่ได้ร้องห่มร้องไห้ดูถูกข่อนแค่ทากฐาง แต่ถือว่าประเสริฐอย่างไรวันนี้วิญญาณของพ่อของแม่ของปู่ของย่าของตาของยายกำลังมาดูความประเสริฐมาดูความดีความงามของลูกได้เห็นเช่นนี้คงชื่นใจถ้าผู้ที่เป็นเทวดามาเห็นก็ดีใจว่าลูกเอ้ยทำถูกแล้วทำดีแล้วจะไปพบหน้ากับพ่อกับแม่บนสวรรค์พ่อแม่จะรอคอยที่นั่น ถ้าหากพ่อแม่เป็นเทพดาถ้าพ่อแม่ตกนรกหมกไหม่วันนี้ได้ปลดปล่อยมาก็จะดีใจได้รับส่วนบุญที่ลูกอุทิศให้คงจะให้พรเพราะในนั้นให้พรเมื่อวิญญาณปู่ย่าตายายจะจากไปให้พรลูกลูกเอ้ยหลานเอ้ยจงพากันอยู่ดีมีสุขจะได้มีทุกโภยภัยพระญาต ให้เป็นภูมิเจริญด้วยความสุกทรัสั์ยศและไมตรีเมื่อตายไปแล้วจงไปบันเทิงสวรรค์อย่าได้มาตกนรกหมกไหมเหมือนพ่อเหมือนแม่ทำถูกแล้วลูกเอ้ยแต่ถ้าหากว่าหนึ่งเดือนไม่เคยเห็นหน้าลูกหลานทำบุญสุนทรทานอะไรเลยก็ได้อาศัยข้าวหอ่อที่คนอื่นห่อไปห้อยไว้เปรตเหล่านี้จะอวยพรให้แก่ผู้ที่หอ่อข้าวมาไว้ให้แล้วก็จะ สุดท้ายหนึ่งเดือนเหมือนห้านาทีนั้นอันรวดเร็วนั้นจะด่าจะแช่งสาธุลูกข้าพเจ้าหลานข้าพเจ้าวัดไม่เข้าพระเจ้าไม่นบมีตาเหมือนตาบอดไม่ดูบ้านดูเมืองเขาทำมีหูเหมือนหูหนวกไม่ฟังสิ่งที่ดีที่งามสาธุขอให้มันทุกข์ยากลำบากยากเข็น ทำอะไรจะได้มั่งมีสีสุขให้มันอาพับคับแค้นตายไปแล้วตกนรกหมกไหมเป็นเปรตเบทนาอย่าให้มันได้พ่อเข้าสากเข้าประดับดินเหมือนกับมันทำกับพ่อกับแม่ว่าแล้วเปรตเหล่านั้นก็จะร้องให้กลับคืนไปรับกรรมในนรกต่อไปด้วยเหตุน,นี้ในวันเช่นนี้เป็นวันที่เราแสดงออกถึงความเป็นญาติการ กระทำหน้าที่ของญาติต่อญาติพี่น้องต่อพี่น้องต้อนรับกันวันนี้ท่านมาวัดนั้นมาต้อนรับวิญญาณปู่ย่าตายายเอาเข้าวปลาอาหารมาต้อนรับขวัญของฝาของต้อนในวันสุดท้ายจะมีวันส่งปักใต้ของเรานี่เถือมากวันสุดท้ายวันเดือนสิบดับมีอาหารหวานขาวทั้งทั้งหลายจะค้อนมาเยอะ มาส่งปู่ย่าตายายการมาส่งนั้นเหมือนกับว่าปู่เอ้ยย่าเอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยมาแล้วเอาฝากเอาไปกินด้วยเอามาเยอะๆแต่พ่อแม่ก็ไม่ได้เอาไปดอกเอามามากๆนั้นก็เอามาเป็นของต้อนพระหน้าฝนขาดแขนพระหนีไปไหนไม่ได้โยมไม่มาพระสี่สิบห้าสิบในวัด ยมมาวันละเจ็ดแปดคนพระก็หวานอมขมเกืนหนีไปไหนไม่ได้เพราะคาพรรษาแต่ถ้าหากเป็นหน้าแรงที่นี่อดอยากพระทางก็น,นี้ไปบ้านอื่นเรื่อยแต่เวลาพันษานั้นท่านไปไม่ได้หวานอมขมเกินมีน้อยก็กินน้อยอยู่ในวัดนี้ยอมคงจะไม่รู้ว่าพระต้องอดอาหารบางครั้งเปลี่ยนกันอดบางวันยอมมานับดูบาทพระสี่สิบรูป บาทมีอยู่30บาทแสดงว่าเข้าไปอดอาหารส1คนเพราะว่าอาหารมันน้อยนี่เมื่ออดแล้วเหลืออีกพวกหนึ่งก็ได้กินดีๆเปลี่ยนกันกินเรียกว่าลดจำนวนผู้บริโภคมาสู่อาหารให้มันพอดีกันทีนี้เมื่อท่านทั้งหลายเอามาฝากปู่ย่าตายายโดยเฉพาะอาหารแห้งของแห้งของเค็มในภาคอีสานแต่ก่อนขาบุญข้าวสาก บุญค่าประดับดินเสร็จป่าแห้งเต็มหน้านี้มันหาป่าได้ไงเต็มพระเด็กต้มเด็กแกงกินไปอีกครึ่งเดือนเดือนหนึ่งก็ไม่หมดแต่พวกเรานี่หนึ่งเดือนนี่ไม่ไม่พอหรอกวันหนึ่งสองวันก็หมดไปแล้วการที่เอาของมาม,ามาั่ๆวันสุดท้ายเรียกว่าวันส่งในปากใต้เรียกว่าวันสง่นปนสงปูยาตายาย ปู่ญาตายายจะกลับบ้านแล้วจะไปรับกลับแล้วเอาของฝากของต้อนมาส่งท่านเยอะๆเอาไปกินด้วยในที่สุดการเอามาส่งนั้นก็เหมือนกับเอามากักตุนไว้ให้พระท่านได้อยู่ได้หลายวันโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาลานั่นเป็นการแสดงออกถึงหน้าที่ของญาติที่มีต่อญาติ เป็นการบูชาอย่างยิ่งใหญ่โอรานคำว่าโอรานนั้นไม่ได้หมายก็ว่าทำอย่างเดียวอย่างโยมเอาอาหารมาทำบุญวันนี้ไม่ถือว่าโอรานโอรานนั้นหมายถึงว่ายิ่งใหญ่ทุกอย่างวันนี้นอกจากมาให้ทานแล้วสมาทานศีลไม่เคยถือศีลห้าวันนี้จะถือศีลห้าอย่างโอรานคือยิ่งใหญ่จะถือศีลแปดอย่างยิ่งใหญ่โอฬาน จะบำเพ็ญสมาธิภาวนาอย่างยิ่งใหญ่โอฬานเรียกว่าทำอย่างยิ่งใหญ่เหมือนเราแจกข้าววันนี้แจกข้าวให้พ่อให้แม่พ่อแม่ตายต้องตั้ง,งกองบุญต้องเสียเงินเป็นหมืน่นนั่นยังไม่ถือว่าโอฬานเสียเงินไปจ้างหนังจ้างละครข้าวงัวข้าวควายมากๆเลี้ยงคนไม่โอฬานแต่ถ้าวันนี้มาทําทานแล้วจําศินด้วยยิ่งจาศินแปดเข้าไปด้วย เพื่ออุทิศการกระทําทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายอันนี้จึงเถือว่าอุลลลาปูชาจะกตาอุลลลาบูชาอย่างยิ่งใหญ่โอลานโอลานนั้นหมายถึงการกระทําทุกอย่างที่เป็นความดีไม่ใช่ไปฆ่าควายไม่ใช่ไปจ้างหมอลำไปจ้างหนังมาแล้วตั้งกองบุญกองเดียวอเอ็นแยแล้วไปถวายพระองค์เดียว ถาวายกองบุญนั้นพระพุทธเจ้าท่านถือว่าปฏิปุกขลิขทานทานให้บุคคลคนเดียวแต่ถ้าถาวายอย่างนี้มันถาวายหมดเป็นมหาสังคทานอย่างที่คุณโยมจันบอกว่ามหาพิขุสังคตจัจวันนี้เป็นมหาสังคทานทานแก่พิกสุสง์หมู่ใหญ่สามนเณรและอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศินนอกจากนั้นก็แผ่ไปถึงผู้ที่ตายไปวันนี้โอราร นอกแก่นั้นยังเพิ่มกําลังแก่ภิกษุถ้าวันนี้มีอาหารแห้งมีปลาแห้งมีอะไรเยอะๆจะเพิ่มไปได้อีกหลายวันหลายวันจะทําให้ภิกษุนั้นอยู่ได้หลายวันจึงเรียกว่าพลันจะภิกขุนังมนุปถิินังเพิ่มกําลังแก่ภิกษุจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปมากขึ้นจะได้มีโอกาสบําเพ็ญกุณงามความดีสืบต่ออายุศาตนาพวกเรามีงานหลายอย่าง เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงเมียจะต้องทำไร่ทำนาทำอาชีพไม่มีเวลาที่จะมาสืบอายุศาสนาแต่พระทรงองค์เจ้าไม่ทำทุกอย่างทำอย่างเดียวสืบอายุศาสนาถือศีลถือธรรมชั้นข้าวเพียงเวลาเดียวจากญาติโยมนอกจากนั้นเรียนพระธรรมดีไหไในปีดกเจริญสมาธิภาวนาสืบอายุศาสนาพวกเราก็เลย มาเพิ่มกำลังให้แก่ผูท้ที่สืบอายุศาสนาข้าวสารอาหารแห้งมาตักตุนเอาไว้ในวันนี้เพื่อเพิ่มกำลังให้แก่ผูท้ที่สืบศาสนาก็เหมือนกับพวกเรามาเข้าหุ้นเหมือนเขาซื้อหุ้นขายหุ้นกันในกรุงเทพที่เขาออกโทรทัศน์เรามาซื้อหุ้นบุญเอาฝากไว้เป็นกำลังท่านเหล่านี้เป็นต้นเป็นอุ้ง เป็นเท่าเป็นเจ้าภาพศาสนาพวกเราก็เอาข้าวเอาอาหารมาสนับสนุนมาเสริมบ่มีเวลายากกับการทำไร่ทำนาอาชีพมีเวลาน้อยนิดก็เอามาฝากแต่พวกเราหลายคนเอามารวมกันเข้าก็เลยเป็นกองบุญใหญ่เพื่อเพิ่มกำลังแก่ผู้เสบอายุศาสนาพระพุทธเจ้าจึงสลุปว่าพลันจะพิคุณนังมนุษป์ปทิหนัง ุมเหหิคุนยังปสัสตังอนัปปกันติท่านได้ขวนขวายบุญท่านได้ประสบบุญไม่น้อยเลยได้แสดงออกถึงความเป็นห่วงญาติได้บูชาอย่างยิ่งใหญ่โอฬารด้วยฐานศีลสมาธิภาวนาได้เพิ่มกําลังแก่ภิกษุท่านได้ประสบบุญอย่างยิ่งใหญ่ไม่น้อยเลยบัดนี้สี่โมงพอดีพระสงฆ์ได้ให้พรท่านไปแล้วพระสงฆ์จะได้พิจ,จนารณาปจเวก เพื่อบริโภคอาหารต่อไปเชิญท่านทั้งหลายพนมมึงรับฟังใช้เวลาสองนาที